ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับ ของวันนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนตกติดต่อกัน 2 วันนะครับ ก็ทำให้แปลงนานะครับ ที่ตัดข้าวแปลงนี้ก็มีน้ำแล้วนะครับ ระดับน้ำก็ค่อนข้างสูงเนาะนะครับ ก็เริ่มท่วมตอเดิมที่ตัดแล้วนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมีโอกาสมาเดินดูก็เดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ดูเกี่ยวกับข้าวที่ตัดนะครับ ระหว่างใช้ใบมีดยาวกับใบมีดสั้นเนาะนะครับ ผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ เปรียบเทียบว่าใบมีดยาวของผมก็คือใช้ใบยาวนะครับ 22 นิ้วนะครับ กับของเพื่อนบ้านนะครับ ที่เป็นใบมีดสั้นนะฮะประมาณ 14 หรือถึง 16 นิ้วประมาณนี้เนาะนะครับเนาะในช่วงเวลาที่ตัดก็คือของผมใบข้าวเขาจะค่อนข้างที่จะกระจายนะครับ เพราะว่าผมตัดที่ต้นข้าว เศษใบข้าวใบหญ้าวัชพืชพวกนี้มันก็จะกระจายปกคลุมผิวน้ำนะครับทำให้การย่อยสลายเขาจะดีขึ้นนะครับเนาะเพราะว่ามันใบมันจะละเอียดกว่านะครับข้าวมันก็แทงขึ้นมาดีกว่านะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งของเพื่อนบ้านก็คือใช้ใบมีดสั้นนะครับซึ่งเวลาตัดก็ทำให้ใบข้าวหรือเศษวัชพืชมันก็จะไม่ย่อยสลายนะครับ เท่าที่ควรเนาะนะครับ แล้วก็ของผมจะตัดต่ำนะครับ ตัดที่ต้นนะครับ ค่อนข้างต่ำเลยเนาะนะครับ ในขณะที่ของเพื่อนบ้านก็ตัดต่ำเหมือนกัน แต่ว่าไม่ตัดต่ำเท่ากับผมเนาะทำให้หญ้าบางชนิดมันก็ไม่โดนตัดนะครับ โดยเฉพาะหญ้าที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับเนาะสองแปลงนี้นะครับ อันนี้คือของเพื่อนบ้านนี้ของผมนะอันนี้มาดูของผมเนาะนะครับเนี่ยสังเกตนะครับใบข้าวของผมก็คือที่ตัดมันจะไม่เห็นแล้วนะครับ ปกคลุมตรงที่ผิวน้ำเพราะว่ามันจมน้ำไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัดละเอียดนะเวลาตัดนะครับ เวลามันละเอียดมันจะลอย มันจะไม่เกาะต่อข้าวเดิมนะครับ มันจะอยู่ระหว่างช่องว่างระหว่างต้นข้าวและเวลาต้นข้าวแทงขึ้นมานะครับพวกนี้นะครับ เวลามันมีน้ำมันก็จะจมน้ำง่ายนะครับเนี่ยจมน้ำมันก็ย่อยสลายง่ายกว่าเนาะนะครับ มันก็ปกคลุมผิวน้ำได้ดีกว่า แล้วก็ปกคลุมพวกหญ้าหรือต้นหญ้าหรือพวกวัชพืชต่างๆ ใต้ผิวน้ำมันก็คลุมไว้ ไม่โดนแสงไม่โดนแดดหญ้าพวกนี้มันก็ไม่เติบโตเนาะนะครับมันก็คลุมตอหญ้าที่โดนตัดมันก็ตายไปเลยนะครับ สังเกตมันก็จะคลุมไว้เลยเนาะเห็นไหมมันก็เป็นสารกันแบบนี้เลยนะครับเนี่ยดูเศษมันก็เนี่ยมันจะย่อยง่ายนะครับ อันนี้แค่ 2 สัปดาห์นะครับเนี่ย2 สัปดาห์เองเนาะนะครับ มันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของใบข้าวที่ตัดแล้วก็ต้นข้าวนะครับเนี่ยตรงที่หนาๆตรงนี้นะครับ ขนาดตรงที่หนาๆแล้ว แล้วเขาเรียกอะไรเขาเรียก น้ำระดับน้ำไม่สูงนะครับนี่ไม่ท่วมตอเดิมอันนี้คือตอเดิมที่ตัดเห็นไหมเนี่ยใบข้าวมันก็จะ กับเศษหญ้าเห็นไหมเนี่ยหญ้าวัชพืชพวกนี้มันก็อยู่ระหว่างช่องของต้นข้าวนะครับเนี่ย เห็นไหมมันจะอยู่ช่องเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยขนาดของท่อนข้าวเห็นไหม ยาวนะแค่นี้นะครับเนี่ย มันก็จะตกลงตรงช่องตรงนี้นะครับ มันก็จะย่อยสลายเร็วนะครับเนี่ย ตรงที่มันหนาๆตรงนี้ดูสิเนี่ย มันก็จะลงตรงช่องตรงนี้นะครับเนี่ยดูต้นข้าวนะครับ ความ เขียวของใบข้าวก็จะเขียวนะครับเพราะว่า ใบข้าวมันย่อยสลายเดี๋ยวมาดูของพื้นบ้านนะครับ ของเพื่อนบ้านนี้ก็คือใช้ใบมีดยาวนะครับ การที่ใช้ใบมีดยาวก็คือทำให้ใบข้าวนะครับหนึ่งก็คือมัน ไม่ละเอียดเห็นไหมมันจะค้างที่ต้นข้าวนะครับ มันจะค้างค่อนข้างสูง นะครับค้าง ผมพาเดินดูเนาะ เนี่ยดูสิเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้เนี่ย ที่ดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมใบข้าวเขาจะยาวนะครับเนี่ยค่อนข้างยาวเลยเนาะ ยาวแล้วค่อนข้างที่จะเกาะอยู่บน ต้นข้าวค่อนข้างสูงทำให้ ต้นข้าวบางต้นนะครับ มันไม่งอกนะครับ เพราะว่าปกคลุมเขาสูง ปกคลุมหนานะครับเนี่ยใบข้าวไม่งอก ผมซูมให้ดู น้ำก็ไม่ท่วมไม่ถึงนะครับ เพราะว่าใบเขายาวมันเลยลงไประหว่างช่องของต้นข้าวมันจะลงไปลำบาก นะครับทำให้เวลามีน้ำมันก็ไม่ถึงใบข้าวพวกนี้นะครับ คือตรงกันตรงข้ามกับผมก็คือระดับน้ำนี่เท่ากันนะครับ ดูระดับของน้ำ ในแปลงนานะครับเนี่ยแต่ตัวนี้ก็คือใบข้าวเขาจะลงนะลงระหว่างของต้นข้าวนะครับเนี่ยแล้วมันก็ลงมามันก็ย่อยเห็นไหมเนี่ย ในขณะที่ตัวนี้ก็คือไม่ลง นะครับ มันก็ยังค้างอยู่ด้านบน มีลงก็ส่วนน้อยเดี๋ยวมาดูตรง เนี่ยเดี๋ยวพอตรงนี้นะครับเนี่ยที่มันหนาๆเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเลยเนาะ เนี่ยตรงนี้เห็นชัดเลยนะครับเนี่ยที่ปกคลุมหนาๆนี่หนามากนะครับ ดูครับเนี่ย เห็นไหมมันยังอยู่ด้านบนของต้นข้าวอยู่เลยเนาะ มันไม่มุดลงด้านล่างเนี่ยตัวนี้ก็คือมันแทรกลงตรงระหว่างต้นข้าว เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับซูมให้ดู เห็นไหมครับเศษใบข้าววัชพืชมันแทรกลงตรงต้นข้าวเลยอันนี้ตัดวันเดียวกันนะครับถ้าใครดูคลิปวันนั้นนะครับเนาะตัดพร้อมกันนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมันไม่แทรกลงเลยเนาะ เดี๋ยวผมพาลงมาดูเนี่ย ดูใบข้าวครับเนี่ยกองแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่งอกนะครับตรงนี้ดูครับ ไม่งอกแล้วมันตายนะครับ เนี่ยตรงที่มันหนาๆดูครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมันขึ้นไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ยมันหักลงเลยเนี่ย ครับแล้วตัวนี้ก็ตายเลยนะครับเนี่ยต้นข้าวเห็นไหม นี่คือต้นข้าวตายเลยนะครับเนี่ย ดูครับมันหนาขนาดไหนเห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้ก็ตายนะครับต้นข้าวนี่ นะฮะตัวที่มันจะงอกมันก็ไม่งอกมันงอกไม่ได้นะครับมันโดนทับ นะครับเนี่ยตรงนี้จะ หนามากนะครับ เนี่ยเพราะนั้นนะครับเรื่องใบมีดนี้สำคัญมากนะครับในการ ตัดนะครับ โดยเฉพาะตรงที่ข้าวหนาๆสวยๆนี้ เสียหายนะครับ แทนที่เรากลัวข้าวล้มเราตัด นะครับ ตรงที่มันสวยหนากลับมาเจอใบข้าวที่มันหนาแล้ว มันปกคลุม ตอข้าวไว้แล้วมันไม่งอก ทำให้มันตาย เนาะแบบนี้ก็เสียดายนะครับเนาะเสียดายนะฮะ เสียดายต้นข้าวเสียดายเวลานะครับในการทำนาเพราะกว่าจะเริ่มต้นใหม่คือต้องใช้เวลาเป็นปีนะครับ ข้ามปีเนาะ นะครับเนี่ยแล้วก็ตัดค่อนข้างสูงนะครับ สังเกตตอที่เขาตัดจะสูงกว่าผมนะฮะเนี่ย จะมองเห็นตอข้าวเห็นไหมขาวๆนะครับเนี่ยเอามาดูแปลงที่ตัด วันเดียวกันก็จะเห็นไหมของผมก็คือ ถ้าดูระดับน้ำนะครับ ระดับน้ำเท่ากันนะครับ แปลงนา แต่ว่าระดับที่ตัด เนี่ยเขาจะตัดสูงกว่านะครับ ระดับที่ตัดสูงกว่าแล้วสังเกตใบหญ้าหรือหญ้าพวกนี้มัน จะสูงนะครับ เพราะ มันไม่มีถึงแม้มันมีน้ำแต่ตัดสูงทำให้ใบข้าวมันไม่ได้ปกคลุมยอดหญ้าทำให้มันเกิดใหม่ในขณะเดียวกัน เนี่ย ของผมนะครับ ตัดต่ำนะครับเนี่ยตัดระดับเนี่ยดูตอที่ตัดเนี่ย นะฮะตัดต่ำแล้วใบข้าวมันจะปกคลุมผิวน้ำปกคลุมหญ้านะครับ ทั้งที่หญ้าก่อนตัดนี้เป็นหญ้าชนิดเดียวกันนะครับเนี่ย แปลงใกล้กันหญ้าชนิดเดียวกันนะครับ เหมือนกันเลยอันเดียวกันเลย นะครับหญ้าตัวเดียวกันเลยนะครับ เนาะแต่ก็ ยังไงล่ะครับมัน ถึงแม้ทำเหมือนกันทุกอย่างแต่มันก็มีแตกต่างกันเนาะนะครับ ตัดเหมือนกันแต่ตัดสูงตัดต่ำนะครับ ตัดเหมือนกันแต่ใบมีดสั้นกับใบมีดยาวนะครับเนี่ย เพราะนั้นมันก็ อย่างน้อยนะครับ เวลาตัดแล้ว ก็ต้องรู้นะครับ รู้เรื่อง ใบมีดเรื่องระดับในการตัดนะครับ เพราะนั้นนะครับหลายคนที่ อาจจะเคยเข้ามาคอมเมนต์ว่าตัดต่ำไป ทำไมถึงตัดต่ำนะตัดต่ำนี้มันไม่เกิดมันตายอะไรอย่างนี้นะฮะก็ผมก็ตัดมาแบบนี้นะครับ ในแต่ละปีในทุกๆ ปีที่ตัดก็ แล้วผมก็แนะนำให้ทุกคนนะครับว่าตัดต่ำเนาะผมไม่เคยบอกว่าตัดใบข้าว ผมจะบอกว่าผมตัดต้นข้าวนะครับ ผมไม่เคยบอกว่าตัดใบข้าวเนาะ นะครับ ถ้าใครติดตามผมก็จะบอกว่าเนี่ยตัดต้นข้าวตัดต้นข้าวเนาะ นะครับ เพราะเราไม่ได้ตัดใบข้าวดีด นะครับใบค่อนข้างสูง พาเดินดูนะครับ อันนี้ก็จะขนานไปกับของผมไปจนถึงต้นนะ ครับเนี่ย ตรงนี้ก็ดูครับเนี่ย ตัดสูง เห็นไหมครับ เนี่ยเศษของการตัดสูง เห็นไหมมันก็จะยังเห็นตอแล้วก็ใบข้าวมาปกคลุมอยู่นะครับ เนี่ย ที่จริงมันก็ ต้องการอยากย่อยสลายอยู่นะแต่ว่า มันยังไงใบมันไม่จมน้ำเนาะ เนี่ยตัวนี้มันก็จมหมด นะครับเดี๋ยวมาดูแปลงนี้ ระดับน้ำนี่เท่ากันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องระดับน้ำมันต่างแค่ การตัดสูงตัดต่ำแค่นั้น นะครับเนี่ย ลุงบอกมันจมหมดแล้วนะครับ เศษใบข้าววัชพืชนี้จมน้ำหมดแล้ว นะครับ สีนี้เขียวเข้มเลยนะครับเนาะเหมือนมันได้กินปุ๋ย เพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยใบที่ย่อยสลายมันก็เปรียบเสมือนปุ๋ยอยู่แล้ว นะครับ ที่ตัวนี้ก็ยังลอยอยู่แล้ว ยังเห็นไข่หอยเชอรี่อยู่นะครับ ตัวนี้ระดับน้ำสูงหน่อยก็อาจจะท่วมหน่อยนะฮะท่วมตัวเดิมหน่อยก็จะดีหน่อยก็ยังมีในส่วนที่สูงอยู่ นะครับ ก็โอเคนะครับเนาะก็ วันนี้มาเดินดูนะครับ แปลงนาข้าวกข6นะครับ ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ข้าวนะครับที่ตัดวันเดียวกันนะครับ แต่ตัดต่างกันก็คือคนหนึงตัดสูง คนหนึงตัดต่ำคนหนึงใช้ใบมีดยาว คนหนึงใช้ใบมีดสั้น นะครับเนาะก็มาเปรียบเทียบให้กับ พวกเรานะครับเนาะหรือท่านที่ติดตามนะครับได้มารับชมได้ดูได้เปรียบเทียบแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ว่าตัดข้าวยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ นะครับผมก็สำหรับท่านใดที่ไม่มีข้อสงสัยข้อแลกเปลี่ยน หรือข้อซักถามก็สามารถเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนไว้หรือพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมมีโอกาสผมก็จะมาตอบคำถามหรือมา แชร์ประสบการณ์นะครับ มาตอบคอมเมนต์ให้กับทุกๆท่านนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมเอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ